91 ปีแล้วนะคะเพื่อน 91 ปีแล้วนะคะสำหรับธนบัตร 1 บาทรัฐบาลสยามนะคะซึ่งพิมพ์ในปีพ.ศ. 2475 ค่ะ พิมพ์ในรัชกาลที่ 7 นะคะธนบัตรใบนี้มีในรัชกาลที่ 7 นะคะแบงค์1บาทนี้มีในรัชกาลที่ 7 ซึ่งมีการยกเลิกรู้ไหมคะว่ามีการยกเลิกระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ด้วยนะคะและเปลี่ยนมาเป็นราชาธิปไตยนั่นเองนะคะเพื่อนดูนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เก่ามากนะ91 ปีแล้วนะเพื่อนซึ่งเก็บกันยังไงได้กันอย่างนี้นะคะเก็บกันยังไงได้กันแบบนี้นะตอนนี้มุมีแบบที่สภาพคือสมบูรณ์คือไม่มีรอยฉีกขาดนะ1ใบนะคะเพื่อน1ใบนะตอนนี้มิวมีธนบัตรรัฐบาลสยามนะคะเพื่อนๆจะมาปล่อยให้เพื่อนๆนะเพื่อนอย่าลืมกดติดตามมิวเอาไว้ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะใบนี้นะคะมิวปล่อยที่ 10,000 เท่านั้นนะคะสำหรับใบที่สมบูรณ์นะและสำหรับใบที่มีตำหนิก็คือมีความขาดตรงนี้นะมีความขาดนะคะเพื่อนๆมิวปล่อยที่ 5,000 เท่านั้นนะคะเพื่อนท่านใดสนใจนะรีบกดติดตามมิวเอาไว้แล้วก็ทักมิวเข้ามาได้เลยนะคะและธนบัตรต่อไปนะคะเป็นรุ่น 1 บาทรัฐบาลสยามนะคะซึ่งพิมพ์ในปีพุทธศักราช 2477 ใช่ไหมคะเดี๋ยวมาดูที 2477 นะคะสำหรับธนบัตรใบนี้สิ่งสำคัญก็คือมีการเพิ่มรูปพระฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 7 ลงไปนะคะมีการเพิ่มรูปฉายาลักษณ์นะคะและด้านหลังนะคะมีการพิมพ์สถานที่คือเป็นแบงค์ธนบัตร 1 บาทหลังวัดนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายในรัชกาลที่ 7 เพราะว่าพระองค์ทรงปกครองถึง 2477 ถึง 2477 นะคะเพื่อนเป็นรุ่นสุดท้ายในรัชกาลที่ 7 นะรุ่นนี้มันมีแบบสมบูรณ์คือ 1 ใบมุปล่อยที่ 6,000 เท่านั้นนะคะปล่อยที่ 6,000 เท่านั้นนะคะและสภาพที่มีตำหนิอย่างนี้นะคะสภาพที่มีตำหนิอย่างนี้นะคะปล่อยที่ 3,000 เท่านั้นนะคะแต่ยังไม่จบค่ะเพื่อนแต่ยังไม่จบนะคะธนบัตรรุ่นนี้มีความพิเศษยังไงมิวเข้าไปดูนะคะมูดูเข้าไปมูเห็นความแตกต่างของลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะเพื่อนความแตกต่างคือทำไมลายเซ็นมันจึงไม่เท่ากันเป็นลายเซ็นมือหรือไม่หรือเป็นการประทับตาเพื่อนๆท่านใดพอจะทราบนะความแตกต่างของ ธนบัตรใบนี้นะเพื่อนๆดูนะ จะมีการขีดอย่างเงี้ยขีดข้างล่างลายเซ็นของรัฐมนตรียุคนั้นนะเพื่อนๆดูตำแหน่งนะคะตำแหน่งคือไม่เท่ากันตำแหน่งคือแตกต่างกันนะคะตำแหน่งไม่เท่ากันและความเข้มของสีน้ำหมึกก็คือไม่เท่ากันและรุ่นนั้นนะคะพิมพ์ด้วยอักษรสีแดงอย่างนี้นะคะน่าเก็บสะสมมากๆเลยนะคะนักสะสมเนี่ยอย่าพลาดเลยนะคะใครสนใจที่ไปปล่อยต่อนะก็อย่าพลาดเช่นกันนะรีบได้รีบทักนะคะรีบได้รีบทักนะคะมีจำนวนไม่เยอะนะคะรีบทักมิวเข้ามาเลยนะคะ